ต้มพี่น้องต้มแม่ลำดวนสิมาต้มใหม่เขาเจ้าต้มมากกัน เขาเจ้าต้มมาบ่ได้ต้มอันนี้เด้พี่น้อง หน่อไม้ ขมนิดเดียว สำหรับแม่ลำดวนก็พอดี แต่ว่าลูกๆเขาอาจจะบ่กินพี่น้องเขาว่ามันขม แม่ก่อนเพิ่นฝากมาให้ พี่สาวฝากมาให้แต่บ้านก็มีหน่อไม้ส้มอันนี้คือไปพ่อซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ขออนุญาตปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แซ่บพี่น้องหน่อไม้อันนี้แซ่บ บ่แม่น ต้มบ่ทันได้จืดปานใดยังมีขมนิดๆอยู่ แม่ลำดวนสิปอกปอกแล้วก็ต้มใหม่ต้มเสร็จแล้วก็ใส่ตู้ไว้ถ้ากินพี่น้องเวลามีป่นมีแก้วมีหยังก็เอาออกมากินพี่น้อง แม่ลำดวนก็สิปอกแบบนี้ เวลากินก็บ่ต้องมาปอกเปลือกอีกพี่น้อง ปอกแบบกับป่นกับแก้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่ลำดวนมักหน่อไม้มักผัก ทำไว้ให้ลูกให้หลานเวลาว่างก็ไปให้ลูกกินเนาะค่ะพี่น้องแม่ก้อนเพิ่นฝากมาให้ พี่สาวฝากมาให้แต่บ้านก็มีหน่อไม้ส้มอันนี้คือไปพ่อซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ขออนุญาตปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แซ่บพี่น้องหน่อไม้อันนี้แซ่บ บ่แม่น ต้มใส่รสดีหน่อยๆแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ไปกินแม่ก้อนเพิ่นฝากมาให้ พี่สาวฝากมาให้แต่บ้านก็มีหน่อไม้ส้มอันนี้คือไปพ่อซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ขออนุญาตปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขมนิดเดียว สำหรับแม่ลำดวนก็พอดี แต่ว่าลูกๆเขาอาจจะบ่กินพี่น้องเขาว่ามันขม ลำดวนลองซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง อยากขมนิดๆเนาะค่ะเนาะขมนิดๆเนาะค่ะเนาะ ปอกไว้จังซี่พี่น้องจ้า ปอกจังซี่หน่อไม้ไล่เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ฮวก หน่อไม้ฮวกค่ะ จะเป็นกอ กอบ่มีหนามหน่อไม้อันนี้ไม่มีหนามลำดวนลองซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง อยากขมนิดๆเนาะค่ะเนาะขมนิดๆเนาะค่ะเนาะ ปอกไว้จังซี่พี่น้องจ้า ปอกจังซี่ เพิ่นเอามาขายให้พี่สาวเพื่อนๆบ่ได้อัน นี่ดอกเพิ่นเอามาใส่ขายให้พี่สาวเด้อค่ะเด้อพี่สาวก็เลย ต้มบ่ทันได้จืดปานใดยังมีขมนิดๆอยู่ แม่ลำดวนสิปอกปอกแล้วก็ต้มใหม่ต้มเสร็จแล้วก็ใส่ตู้ไว้ถ้ากินพี่น้อง ผู้ใดมักขมแซ่บๆพี่น้อง เพิ่นเอามาขายให้พี่สาวเพื่อนๆ บ่ได้อัน นี่ดอกเพิ่นเอามาใส่ขายให้พี่สาวเด้อค่ะเด้อพี่สาวก็เลย ลำดวนลองซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง อยากขมนิดๆเนาะค่ะเนาะขมนิดๆเนาะค่ะเนาะ ปอกไว้จังซี่พี่น้องจ้า ปอกจังซี่ลำดวนสิพาปอก บ่ทันได้จืดปานใดพี่น้อง ยังไม่จืดเนาะค่ะเนาะ พี่สาว เวลามีป่นมีแก้วมีหยังก็เอาออกมากินพี่น้อง แม่ลำดวนก็จะปอกแบบนี้ เวลากินก็บ่ต้องมาปอกเปลือกอีกพี่น้อง ปอกแบบ ผู้ใดมาขมแซ่บๆพี่น้อง บ้านเฮา เดี๋ยวนี้หน่อไม้เพิ่นก็ออกหลายพี่น้องเพิ่นก็หามาขายบ้างพี่น้องฝากไม่กินบ้างเนาะค่ะเนาะคลิปมื้อเช้านี่ก็เป็นคลิปของ แซ่บพี่น้องหน่อไม้อันนี้แซ่บ บ่แม่นกับป่นกับแก้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่ลำดวนมักหน่อไม้มักผัก ทำไว้ให้ลูกให้หลานเวลาว่างก็ไว้ให้ลูกกินเนาะค่ะพี่น้อง บ้านเฮา เดี๋ยวนี้หน่อไม้เพิ่นก็ออกหลายพี่น้องเพิ่นก็หามาขายบ้างพี่น้องฝากไม่กินบ้างเนาะค่ะเนาะคลิปมื้อเช้านี่ก็เป็นคลิปของ ต้มใส่รสดีหน่อยๆแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ไปกิน ฉันคมแน่เขาก็สิบ่กินแม่ลำดวนก็สิมาอุ่นใหม่ปรุงใหม่เฮ็ดใหม่ ต้มใหม่ใส่น้ำยานางไว้จักหน่อยพี่น้อง มันก็ต้มนี่เนาะค่ะเนาะ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้คือปอกคือปอกแล้วเนาะค่ะเนาะ หน่อพอดีพอดีกินพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้คือปอกคือปอกแล้วเนาะค่ะเนาะ หน่อพอดีพอดีกินพี่น้อง แม่ก่อนเพิ่นฝากมาให้ พี่สาวฝากมาให้แต่บ้านก็มีหน่อไม้ส้มอันนี้คือไปพ่อซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ขออนุญาตปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ปอกไว้เนาะค่ะ ซีมเบิ่งแล้ว ครับ ขมนิดเดียว เพิ่นเอามาขายให้พี่สาวเพื่อนๆบ่ได้อัน นี่ดอกเพิ่นเอามาใส่ขายให้พี่สาวเด้อค่ะเด้อพี่สาวก็เลย หน่อไม้ไร่เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ฮวก หน่อไม้ฮวกค่ะ จะเป็นกอ กอบ่มีหนามหน่อไม้อันนี้ไม่มีหนาม ผู้ใดมาขมแซ่บๆพี่น้อง ครับ ขมนิดเดียว ขมนิดเดียว สำหรับแม่ลำดวนก็พอดี แต่ว่าลูกๆเขาอาจจะบ่กินพี่น้องเขาว่ามันขม ต้มใส่รสดีหน่อยๆแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ไปกินลำดวนสิพาปอก บ่ทันได้จืดปานใดพี่น้อง ยังไม่จืดเนาะค่ะเนาะ พี่สาวอัน ต้มว่าในจืดปานใดยังมีขมนิดๆอยู่ ให้ลำดวนสิปอกปอกแล้วก็ต้มใหม่ต้มเสร็จแล้วก็ใส่ตู้ไว้ถ้ากินพี่น้องหน่อไม้ไล่เพิ่นเอิ้นหน่อไม้ฮวก หน่อไม้ฮวกค่ะ จะเป็นกอ กอบ่มีหนามหน่อไม้อันนี้ไม่มีหนามฮวกหรอกค่ะเนาะเป็นแบบนี้ หน่อไม้ฮวกเพิ่นเอิ้นหน่อไม้ฮวกพี่น้องเพื่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ต้มใส่รสดีหน่อยๆแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ ไปกินนี่เนาะค่ะเนาะ หลายเติบอยู่เลยพี่น้อง อันนี้คือปอกคือปอกแล้วเนาะค่ะเนาะ หน่อพอดีพอดีกินพี่น้องฮวกเนาะค่ะเนาะเป็นแบบนี้ หน่อไม้ฮวกเพิ่นเอิ้นหน่อไม้ฮวกพี่น้องลำดวนลองซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง อยากขมนิดๆเนาะค่ะเนาะขมนิดๆเนาะค่ะเนาะ ปอกไว้จังซี่พี่น้องจ้ะ ปอกจังซี่ ต้มว่าในจืดปานใดยังมีขมนิดๆอยู่ให้ลำดวนสิปอกปอกแล้วก็ต้มใหม่ต้มเสร็จแล้วก็ใส่ตู้ไว้ถ้ากินพี่น้อง ขมนิดเดียว สำหรับแม่ลำดวนก็พอดี แต่ว่าลูกๆเขาอาจจะบ่กินพี่น้องเขาว่ามันขม เนาะค่ะเนาะ ปอกไว้เนาะค่ะ ซีมเบิ่งแล้วกับป่นกับแก้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่ลำดวนมักมาใหม่มักผัก ทำไว้ให้ลูกให้หลานเวลาว่างก็ไว้ให้ลูกกินเนาะค่ะพี่น้องเพื่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ พี่น้อง นี่ จะขมนิดๆหวกเนาะค่ะเนาะเป็นแบบนี้ หน่อไม้ฮวกเพิ่นเอิ้นหน่อไม้ฮวกพี่น้อง ครับ ขมนิดเดียวเวลามีป่นมีแก้วมีหยังก็เอาออกมากินพี่น้อง ลำดวนก็จะปอกแบบนี้ เวลากินก็บ่ต้องมาปอกเปลือกอีกพี่น้อง ปอกแบบเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาหลายๆก็หักเอาหักเอาลดพี่น้อง หน่อไม้ฮวกเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ เอามาปอกใหม่มาต้มใหม่พี่น้องแม่ ต้มใส่รสดีหน่อยๆแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ ไปกิน ต้มใส่รสดีหน่อยๆแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ ไปกินลามีป่นมีแก้วมีหยังก็เอาออกมากินพี่น้อง ลำดวนก็จะปอกแบบนี้ เวลากินก็บ่ต้องมาปอกเปลือกอีกพี่น้อง ปอกแบบไม่ก้อนเพิ่นฝากมาให้ พี่สาวฝากมาให้แต่บ้านก็มีหน่อไม้ส้มอันนี้คือไปพ่อซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ขออนุญาตปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเพื่อนเพื่อนลำดวนลองซิมเบิ่งแล้วพี่น้อง อยากขมนิดๆเนาะค่ะเนาะขมนิดๆเนาะค่ะเนาะ ปอกไว้จังซี่พี่น้องจ้า ปอกจังซี่กับป่นกับแก้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่ลำดวนมักหน่อไม้มักผัก ทำไว้ให้ลูกให้หลานเวลาว่างก็ไปให้ลูกกินเนาะค่ะพี่น้อง ต้มใส่รสดีหน่อยๆแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ไปกิน ครับ ขมนิดเดียว เพิ่นเอามาขายให้พี่สาวเพื่อนๆ บ่ได้อัน นี่ดอกเพิ่นเอามาใส่ขายให้พี่สาวเด้อค่ะเด้อพี่สาวก็เลย มาพี่น้อง หน่อไม้ฮวกอันนี้คือหน่อไม้ฮวกเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นหน่อไม้ฮวกเนาะค่ะเนาะแม่น้อยก่อนเพิ่นฝากมาให้ พี่สาวฝากมาให้แต่บ้านก็มีหน่อไม้ส้มอันนี้คือไปพ่อซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ขออนุญาตปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเพื่อนๆใส่ตู้เย็นไว้แต่กินเนาะค่ะเนาะ ใส่ตู้เย็นไว้แต่กิน